House music all night long.
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผม TE4M นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแฮกเกมนะครับไม่ใช่วิธีการโหลด pre-hack เกมหรือเกมที่เขาแฮกไว้แล้วนะครับเหมือนคลิปก่อนๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องการ jailbreak นะครับแล้วแอปที่ผมจะใช้นะครับในวันนี้ก็คือแอปที่ชื่อว่า GameGem นะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Cydia นะครับแล้วก็ให้ search ว่า GameGem นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งน่าอยู่ใน Big Boss นะครับก็ อันดับแรกครับตัวโปรแกรมก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าใคร รู้จักตัว Cheat Engine นะครับก็น่าจะคุ้นเคยกับตัวนี้นะครับการใช้งานเหมือนกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองแฮก เกมแรกครับผม Subway ซึ่งผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับยังไม่ได้เข้าเลยก็ ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแฮกได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เกมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ด้วยนะครับถ้าเกมที่ใช้เซิร์ฟเวอร์เป็นหลัก นะครับก็อันนั้นก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นเกมออฟไลน์ธรรมดาธรรมดานะครับซึ่งก็ทำได้แล้วก็เกมพวกกึ่งออนไลน์นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันครับผมเคยลองไปแล้วนะครับผม อันนี้เป็น tutorial นะครับเดี๋ยว ลองดูคะแนนกันดีกว่านะครับแฮกตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยตอนนี้คะแนน77นะครับ ก็ใช้เหมือนกับ Cheat Engine ครับ ก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Search นะครับ แต่อย่างแรกต้องเลือกเกมก่อนครับเลือกแอปพลิเคชันนะครับบนขวาจะมี3แท็บแท็บแรกนะครับก็คือแท็บเลือกเกม แท็บ2ก็คือแท็บกลับไปที่เกมแท็บสุดท้ายคือแท็บ Refresh นะครับเพื่อล้างการค้นหาทั้งหมดนะครับเมื่อตัวโปรแกรมหรือตัวเกมที่เราต้องการแฮกโชว์ขึ้นทางซ้ายบนแล้วนะครับแล้วก็ search ครับ77ก็กด ค้นหานะครับซึ่งตัวนี้เป็น auto search นะครับอาจจะเจอตัวเลขเยอะหน่อย ซึ่งการค้นหานะครับครั้งเดียวมันจะไม่เจอนะครับเราต้องทำให้ตัวเลขตรงนั้นนะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ค้นหาอีกครั้งนะครับแล้วก็จะเราจะได้ตัวเลขที่เราต้องการครับ ซึ่งการเปลี่ยนค่าตัวนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน คะแนนนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่เกม สังเกตว่าจะเจอเยอะมากครับก็กดปุ่มกลับตรงนี้ครับสะดวกกว่าการที่ไปกด multitasking แล้วก็กด เข้ามาในเกมนะครับ โอเคตอนนี้96 97แล้วนะครับ ก็ค้นหาอีกรอบนะครับ เป็นการกดค้นหาเดิมนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ก็เหลือ44นะครับกดกลับไปแล้วก็ เล่นอีกสักหน่อยนะครับวิธีนี้ทำเหมือนกันทุกเกมนะครับผมก็แล้วแต่เกมว่าเป็นแนวไหนนะครับตอนนี้122นี่เป็นเกมตัวอย่างนะครับผม โอเคก็กด search เหลือ40แล้วผมคิดว่าค่านี้น่าจะใช่นะครับเราก็กดเข้าไปตรง แท็บนี่นะครับผมแท็บสุดท้ายตรงด้านล่างที่1เป็น123นะครับแล้วก็กดเข้าไป ก็กดติ๊กข้างล่างซ้ายนะครับเป็นการติ๊กหมดแล้วก็กดเปลี่ยนค่านะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนค่านะครับตรงมุมขวาล่าง ก็ใส่ค่าที่จะเปลี่ยนนะครับ สมมติผมจะใส่สัก อันนี้เป็น random นะครับผมใส่ random กด modify นะครับ จะล็อกก็ได้นะครับ แต่สมมุติว่าผมไม่ล็อกแล้วกัน กดกลับครับ แล้วก็กดลองเล่นต่อนะครับ โอเคครับ สังเกตว่าแม่งคะแนนเด้งเลยครับดู โอเค ง่ายๆครับผมประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้แฮ็กได้ ก็ส่วนใหญ่จะใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็ search นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนค่าตัวเลขในเกมก่อนนะครับ แล้วก็กลับมา search อีกครั้งให้มันย่อยเรื่อยๆให้มันเหลือตัวเลขที่เล็กสุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ผมจะได้รู้ว่าชอบวิดีโอแนวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาโปรแกรมแฮกอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ